ไฟแรงเราจะแกงอะไรวันนี้ตามมาชม
อร่อยเลย
หมูย่าง
ซุป chicken ต้มยำไก่ค่ะ ไก่ทั่วไปในท้องตลาดเราไม่เอาค่ะ เราเอาไก่จากท้องงูเหลือม เพราะว่าวันนี้เราได้มีการเรียนการดำรงชีวิตในป่า
ต้มเองแบ็คค่ะ ม้าดำ เพราะว่าปบบอกว่าให้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันค่ะ
กลุ่ม 3 จะมานำเสนอเป็นอาหารไฟไดลิ่งนะคะ สู่ความทันสมัยจะเป็นสากล Appetizer เรียกน้ำย่อย